อ่ะเรามาที่ฝั่งเอ่อเกาหลีนะครับ BLACKPINK ปังปุริเย่มาก ฉุดไม่อยู่แล้วสำหรับสาวๆทุกคนนะฮะ โดยเฉพาะน้องลิซ่าของเรานะครับ นอกจากจะได้เป็น global brand ambassador ของ Bulgari นะฮะ ล่าสุดเห็นว่ามีการได้สวมใส่เครื่องประดับที่แพงที่สุดด้วยแหละครับ เรียกว่าเวลานี้ในส่วนของศิลปิน K-POP นะครับลิซ่าและลลิษา มโนบาลสมาชิกชาวไทยของเรานะครับของ BLACKPINK เนี่ยปังไม่หยุดนะฮะ เรียกว่าเธอขึ้นแท่นเป็นศิลปิน K-POP ที่ได้สวมเครื่องประดับที่ราคาแพงที่สุดนะเป็นอันดับหนึ่ง หลังปรากฏตัวในคลิปของแบรนด์ Bulgari นะซึ่งก็เป็น Global Brand Ambassador ด้วยนะเชิญชวนแฟนๆ รอติดตามการเปิดตัวคอลเลกชันเครื่องประดับเซตใหม่ โดยในคลิปนี้นะครับข่าวก็ระบุว่าสร้อยคอที่ลิซ่าสวมใส่เนี่ยมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สามสิบห้า ล้านบาทเลยแหละครับ ซึ่งทำให้สร้อยคอแบรนด์ Tiffany and Co นะครับราคา แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือราวๆ ยี่สิบเจ็ด จุดสี่ ล้านบาทนะที่โรเซ่เพื่อนร่วมวงเนี่ยสวมนะก่อนหน้านี้เนี่ยไปอยู่ในอันดับ สอง ของการจัดอันดับมูลค่าเครื่องประดับที่ไอดอล K-POP สวมใส่นั่นเองนะครับ แถม ในคลิปนี้ลิซ่าก็
Hi, this is Lisa.
แย้มนะครับว่า
I'm here to advise the review of Bulgari's high jewelry collection that
ช่วงปลายเดือนนี้ เนี่ยแฟนๆ ก็ยัง จะได้เห็นคลิปโปรโมทเครื่องประดับ Bulgari ที่เธอนำ แสดง
Unfortunately, I won't be able to be present in Milan for the unveiling of the
งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆปลื้ม ปริ่มครับที่ตัวศิลปิน คนโปรด ไม่เพียงได้ร่วมงานกับ แบรนด์ดังระดับโลกครับ
But I count on you to watch the show on
แต่ทางผู้ใหญ่ของแบรนด์ยังเอ็นดูนะฮะ
first on Bulgari Instagram and tell me which piece you
รวมทั้งให้เกียรติลิ ซ่ามากๆ ด้วย และรวมทั้งก็ไม่อยากจะขิง เอ
And another big surprise is coming at the end of June with the Bulgari's campaign I am starring in.
อว่าคลิปนี้ของลิซ่า ครับยอดวิวทะลุล้านในหนึ่งวัน เท่านั้น ในขณะที่โพสต์อื่นๆใน
The result is absolutely wonderful, and don't forget the show on June twenty-first.
ไอ จีของ Bulgari นะครับยอด วิวอยู่ที่ หลัก หมื่นทั้งสิ้น
Bye!